ชั่วโมง ครับ แลผ้าให้แม่กันลูก เดี๋ยวแม่ไปบ้านอีแควดเดี๋ยวใจ เดี๋ยวแม่มา ผ้ามันมั่งตำตาดิดเตียงไงลูกเออ แลกันเดี๋ยวฝนตก เห็นว่าแดดออกน้อยๆ แม่ก็ลองเอามาตากไว้ก่อน แลผ้าไว้กัน แล้วถ้าฝนตกแลเก็บเสียกันลูกนะ อย่าลืมฝนตกเก็บเสียกัน ครับ เตียงแล้วผ้าแม่ เดี๋ยวแม่ไปบ้านป้าแควดเดี๋ยวใจ อย่าลืม อย่าลืมนะ แม่บอกไว้แล้ว ถ้าฝนตกแล้วเศร้าเลย เก็บไปเลย
ฝนปลายดอกแล้วนุ้ยชั่วโมง มึงไม่ไปเก็บผ้าให้แม่มึงละลูก
ฝนปลายดอกเลยนี่แม่เฒ่า
มันไม่เปียกเม็ดแต่ลูก แม่มึงสั่งว่าพรือวะ
ไอ้เดี๋ยวตาเดี๋ยวก็เก็บ ฝนไม่ตกที แม่ว่า แม่ว่าให้ฝนตกถึงก็เก็บ เดี๋ยวนี้มันยังไม่ตกทีอะแม่เฒ่า กินหมากไม่ได้
เอาแลลูกเอา กลางไว้ฝนตกก็มันเปียกเม็ดหลายชั่วโมง ไปตามนี้แม่เฒ่าเดินไม่ค่อยรอดนี่ วันนี้ขาไม่ค่อยดี ไอ้เข็ดเม็ดนี้ไม่รู้พันพรือ พอฝนตกกลั่นเนื้อกลั่นตัวไปเสียหมด ไอ้ ไปเก็บผ้าแต่ตาลูกนู้นมันเริ่มปลายดอกมาแล้วนู้น
มันยังไม่ตกที แม่ว่าถ้าฝนตกถึงให้เก็บผ้ากัน ถึงมันยังไม่ตกทีแม่เฒ่า นี่มันยังปลายดอกอยู่เลย มันยังไม่ทันตก
ก็ตามใจมึงกันนั้นเนี่ย แม่มึงทุบ กล่าวตาแล แต่เปียกหมดกัน แม่มึงสั่งไว้แล้ว เล็กเดียวไม่จ่าย
ตกแล้ว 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 ชั่วโมงลูกเก็บแล้วหรือเปล่า เอ้า แต่พรือกับผ้าเปียกแจ๊กๆ แบบนี้ล่ะชั่วโมง พรือผ้าแม่เปียกไหมล่ะ เอาเลยแม่สั่งว่า ถ้าฝนตกถึงให้นุ้ยเก็บผ้า เดี๋ยวนั้นน่ะนุ้ยกล่าวจนฝนตก ฝนตกถึงกับนุ้ยเก็บผ้าแม่แล้ว มั่งมั่งตีแห้งอยู่แล้วเดี๋ยว แล้วพันพรือกับปล่อยผ้าเปียกเม็ด ฮะ งั้นนุ้ยจำตามคำสั่งแม่ทุกอย่าง แม่ว่าฝนตกถึงเก็บผ้ากัน ถึงก็ฝนตกถึงนุ้ยไปเก็บผ้าเลย นุ้ยผิดตรงไหนอยู่ เปียกไม่ชัด ไม่ปักเลยใช่ ชัดเวรกรรม
แม่มึงทุบคอยตาแล แต่เปียกแจ๊กๆ แล้วผ้าไม่เหลือแล้ว
แม่ด่าคนเดียวก็พอแล้ว แม่เฒ่ายังไม่ต้องทำไหม นู่ นู่ เพื่อนแม่เฒ่ามา นู่ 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 ป้าพลอยมา นู่
อ๋อ ป้าพลอยมาตามไปเล่นไพ่แล้ว เออ ไอ้ เออ อ๋อ ไอ้คลอย เออ เออ เดี๋ยว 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 ไอ้ เออ ไป ไป กัดก้า เออ กัด
ด่าแต่แม่เฒ่าก็พอแล้ว แม่เฒ่ายังด่าเรา ตดใส่ยนต์ใจไม่นัดเนี่ยดี แม่เฒ่าคนเดียวก็เหนื่อยพอแล้ว แม่เฒ่ายังจำ ตดใส่ยนต์จะนี่ เหม็น 3 ปีไม่หายแหละ แม่เราไม่รู้เรื่อง เราไม่รู้เรื่อง
เอ้า นี่ใครตดใส่ยนต์จะแล้ววะ ได้ซัด ทีนี้ได้ซัด จุ่มฮะ